สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ก็ มันต้องบอกก่อนว่าเป็น พลังงานภาพรวมนะคะ ฉะนั้นก็สามารถที่จะรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้ ถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้เนาะ ตรงกับตัวคุณนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้ได้เนาะ เรามาดูกัน ว่าพลังงานนะคะจะเป็นอย่างไรบ้าง มาเริ่มกันเลย 9 เหรียญนะคะ 4 เหรียญ มีพลังงานอัศวินถือถ้วย Wheel Fortune นะคะ แล้วก็ Renewal นะคะ พลังงานที่ขึ้นมาตอนนี้นะ มนว่ามันมีเรื่องของการแบบ Rebirth อะไรบางอย่าง มีเรื่องของการ ให้พลังงานกับ Self Evaluation นะคะ มนว่าตัวคุณสะท้อนตัวตน สะท้อนความเป็นตัวเองในอะไรหลายๆอย่างเลยค่ะ ในช่วงเวลานี้นะ มนคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุน้ำคุณ ได้หันกลับมารักตัวเองมากขึ้นนะคะ ได้หันกลับมา treat ตัวเองดูแลตัวเองในแบบที่ควรจะเป็นมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองด้วยค่ะ ให้คุณค่ากับตัวเอง ให้เวลากับตัวเอง แล้วก็มันเหมือนเป็นจังหวะชีวิตคุณที่กำลังจะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวชีวิตบางอย่างเกิดขึ้นนะ มนว่ามันมีพลังงาน Independent อะ ความเป็นอิสระ ในตัวตนนะ ความเป็นอิสระในตัวเอง แล้วก็มันมีพลังงานที่เราสามารถพึ่งพาพึ่งพิงตัวเองได้ หรือแบบค่อนข้างที่จะ treat ตัวเองมาก่อนในช่วงเวลานี้ คือ โฟกัสกับตัวของเราเองเป็นหลักนะคะ มันมีพลังงาน romantic time นะคะ ช่วงเวลาที่แบบ เป็นช่วงเวลาดีๆที่จะเกิดขึ้น เป็นจังหวะ moment การปรับเปลี่ยน การ เปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ เอาว่ามันมีเรื่องของการ control กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น รูปแบบ ทิศทางการควบคุมการ control ใน way ที่ให้มันเป็นไปใน way ที่ต้องการจริงๆนะคะ มีพลังงานพลังใจของ การ progress ไปข้างหน้าเนาะ จังหวะของการเปลี่ยนแปลงแล้วมันมีการแบบ ขับเคลื่อนความสัมพันธ์ไปในทิศทางข้างหน้า มีความก้าวหน้าในความสัมพันธ์ ในจังหวะในช่วงเวลาของ ชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ ประมาณนี้เลย มีทิศทางที่เป็นเหมือนกับ romantic time เนาะ มนว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ชาวธาตุน้ำนะคะ ก็อาจจะได้ทำความรู้จักใครได้ออกเดทหรือมีช่วงเวลาดีๆ มีโมเมนต์ ที่ดีเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ พลังงานมันเป็นการควบคุมการ control ลักษณะแนวทางต่างๆ จังหวะของความก้าวหน้าแล้วก็ โชคดีในชีวิตเนาะ มันเป็นช่วงโมเมนต์ของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะ การ reflect สะท้อนตัวตนสะท้อนความเป็น ตัวเองอยู่ในช่วงเวลานี้ แล้วก็มันมีการ rebirth กับบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นเป็นจังหวะเป็นกงล้อของโชคชะตาที่มนว่า พอถึงจังหวะหนึ่งอะชาวธาตุน้ำเองก็รับรู้ได้ถึง การเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามาในชีวิตเนาะ ช่วงเวลานี้เหมือนคิดทำอะไรด้วยความ รอบคอบมากขึ้น มีการ control แง่มุมกับ สิ่งต่างๆมากขึ้นด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะในทิศทางพลังงานที่ แบบขึ้นมานะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูซิว่าพลังงานนะคะ มันจะ ไปใน way ไหนนะคะ ไปในทิศทางยังไงเอ่ย พลังงานในช่วงเวลานี้นะคะ มีพลังงานสี่ถ้วยนะคะ The Strength ค่ะ King of Air นะคะ Knight of Air อัศวินถือดาบ รูปแบบพลังงานโอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกนะคะ ความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นเนาะ มีในรูปแบบของ Compassion นะคะ มันว่าคุณใน step เนี้ยพร้อมลุยเนาะ พร้อมเดินหน้านะคะ ไปกับ เรื่องราวดีๆในชีวิตนะคะ เดินหน้าไปกับความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าจะโฮให้ได้ จัดการให้ได้ manage ให้ได้เนาะ ใน step ต่อจากนี้มันมีเรื่องของการตัดสินใจความชัดเจน motivation นะคะ แรงขับเคลื่อนของตัวเอง แล้วก็มันมองว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างที่จะสู้นะ ต่อให้มันมีปัญหาอุปสรรคนะคะ หรือว่า แนวทางในการที่เราจะต้อง จัดการกับแง่มุมความรู้สึกของ ชีวิตประจำวันเราอะ มนว่าคุณก็จะค่อนข้างอยู่ใน โมเมนต์ของการบริหารการจัดการเรื่องราวต่างๆได้ดีนะคะ แล้วก็มันมีพลังงานของ step ของความแข็งแรง ความแข็งแกร่ง การที่แบบ จะเผชิญหน้าไปสู่ทิศทางของความมั่นคงมั่นใจที่จะเกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้ คือเรารู้สึกว่าดูมันยากดูมันหนัก แต่ก็เหมือนชีวิตคุณมันว่าคุณเอาอยู่ manage ได้จัดการได้อยู่ใน step ที่ เรารับรู้ได้ว่าสถานการณ์การทำงานมันเป็นยังไงนะคะ ในสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ มีพลังงานของ เป้าหมายนะคะ แล้วก็ทิศทางความชัดเจนบางอย่างด้วยค่ะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่หลายคนอาจจะมีการ ปรับเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแปลง แล้วก็ มีการมุ่งหน้าไปกับเป้าหมายวัตถุประสงค์ต่างๆเนาะ มันมองว่ามันเป็นแนวทางแล้วก็เป็นโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ มันจะมีทิศทางมีพลังงานตรงนี้ แล้วก็ เป็นเป้าหมายนะคะในชีวิตนะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจังหวะโอกาสพลังงานต่อจากนี้นะคะ มันจะเป็นอะไรอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ มนขอดูหน่อยว่าพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ใครที่เขาจะเข้ามาเป็นแฟนคุณนะ คนถัดไปนะ มาดูซิ Seven of Water นะคะ Six of Water Transformation นะคะ มีพลังงาน Justice นะคะ แล้วก็ Ego ค่ะ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้น มีเรื่องราวของความเป็นตัวตน ความเป็นตัวเองนะคะ ให้ในเรื่องของความแฟร์ ความยุติธรรมนะคะ การมีเหตุและผลในการคิด นะ ในการตัดสินใจกับสิ่งต่างๆ เนาะ มนมองว่าคนคนนี้เขาดูเป็นคนที่มีเหตุผล บางคนนะ อาจจะเป็นคนที่คุณอาจจะรู้จักหรือว่าคุ้นเคยมาก่อนหน้านี้แล้ว มีพลังงานเก่าๆที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เขาค่อนข้างจะ อยู่ในความทรงจำของคุณน่ะ อาจจะเป็นคนที่รู้จักแบบผ่านๆก็ได้ แต่มันมีความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างเป็นคนที่น่ารัก และอาจจะเป็นนิสัยของการแบบ ชอบเทคแคร์ดูแลเอาใจใส่ คือให้บรรยากาศความน่ารักในความสัมพันธ์นะคะ มีเหตุผลแล้วก็เป็นคนที่มีความแฟร์ให้กับ ความสัมพันธ์ด้วย ลักษณะเป็นแนวทางของคนที่แบบ ความ dependent นะมนมองว่า ก็เป็น step ที่บางทีมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างเยอะ เป็นคนที่มี choice มีตัวเลือกหรือว่ามีโอกาสต่างๆเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอนะคะ มันเหมือนมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นแบบ เหนือความคาดหมายบางคนคนคนนี้นะมนว่า ค่อนข้างที่จะเข้ามาแล้วมันก่อเกิดการแบบ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ความรู้สึกนะ คุณเองอาจจะรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ไม่คิดว่าจะเป็นคนคนนี้หรือว่ามันค่อนข้างมีอะไรที่เหนือความคาดหมายจากที่เราคิดหรือว่าจากที่เรา plan ตั้งใจเอาไว้นะคะ ประมาณนี้เลย ทิศทางพลังงานที่เกิดขึ้นมันว่ามันก็จะไปใน way ของทิศทางที่แบบมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงให้ความรู้สึกว่าเราคุยกันด้วยเหตุและผลได้นะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มันว่าคุยกันด้วยเหตุผลได้ ดูโตอะประมาณนี้เลยให้พลังงานพลังใจที่เป็นการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงที่ดีเนาะ ประมาณนี้นะคะที่เกิดขึ้นนะ ภาพรวมพลังงานความรู้สึกตรงนี้มนว่าเขาน่าจะเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างใช้เหตุผลในการนำชีวิตอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับคนคนนี้นะ เดี๋ยวเราขออนุญาตดูนิดนึงว่า step ต่อจากนี้นะคะ คุณกับเขาเนี่ย คุณจะได้รับการ take action อะไรจากคนคนนี้นะ คนที่ เขาจะเข้ามาเป็นแฟนคนถัดไปของคุณเนี่ยนะ เข้ามายังไง แบบมารูปแบบไหนจ๊ะ มาดูซิ 9ถ้วยนะคะขึ้นมา ยังไง 8 ไม้เท้า King of Water นะคะ โอ้ น่าจะเป็นสายแบบ support สายรับฟัง สายแบบทำความเข้าใจอยู่นะ ดูเป็นคนที่ชอบการสื่อสารนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการตัดสินใจมันว่าเหมือนเขาทิ้งโอกาสทิ้งทางเลือกไว้ให้คุณ คือไม่ได้มา force หรือว่าทำให้คุณรู้สึก กังวลใจ รู้สึกอึดอัดใจมากจนเกินไปเนาะ ให้พลังงานความรู้สึกที่มันแบบ ตอบโจทย์เป็นพลังงานที่ happy เป็นพลังงานที่ดีอะ ประมาณนี้นะคะ ทิศทางแนวทางในความสัมพันธ์ที่จะ เกิดขึ้นเนาะ พลังงานความคิดความรู้สึก ต่างๆนะคะเหมือนว่ามันจะมีแง่มุมบางอย่างที่แบบ เออ ใช่ ยังไง ไปต่อยังไง step เพิ่มเติมเพิ่มขึ้น มี inspiration มีการสื่อสาร เหมือนว่าคนคนนี้เขาจะเน้นในเรื่องของการสื่อสารที่ ค่อนข้างเยอะกับตัวคุณนะคะ มันมีเรื่องของ ความ confuse เรื่องของ ความเข้าใจเนาะ แนวทาง step นะคะ ความที่รู้สึกว่ามันมีพลังงานความฝัน มีเป้าหมาย มีแนวทางที่จะเกิดขึ้น มนว่าบางสิ่งบางอย่างมันอยู่ใน step ของ รูปแบบของการปรับนะคะ การปรับใจ inspiration ในแง่มุมความรู้สึกต่างๆ แล้วก็ มันน่าจะมีแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างที่อาจจะได้มาพูดมาคุยกันแบบ แรงขับเคลื่อนในการใช้ชีวิตอะค่ะ เรามองเป้าหมายไปในทิศทางไหน หรือว่าเราอยากจะขับเคลื่อนตัวเราเองไปกับเป้าหมายชีวิตในรูปแบบใดนะคะ แล้วก็ มนคิดว่ามันเหมือนกับคุณ จะได้รับพลังงานการ take action ที่เป็น happiness จากเขา เป็นพลังงานความสุขนะคะ take action ถ้าจะมาให้นะคะ ก็มาให้ด้วยพลังงานความรัก ไม่ได้รู้สึกว่า มันโดน force มันโดนกดดันมาประมาณเนี้ย มันจะเป็นพลังงานที่รู้สึก happy รู้สึก ดี รู้สึกมีความหวัง ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็มันเหมือนกับเร็วๆนี้อย่างที่บอกพลังงานขึ้นมามีในเรื่องของ multitask นะคะ การที่เดี๋ยวจะมีการ ส่งข้อความนะคะ มีการสื่อสารมาเนาะ จากใครบางคนนะคะใน ที่คุณอาจจะมีการรอคอยอยู่หรือคนคนนี้เนี่ยแหละ เขาจะมีการสื่อสารมานะคะ ผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งเนาะ จะเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียที่คุณแบบ ใช้เป็นประจำก็ได้ หรืออาจจะมีการโทร มีการส่งข้อความมาด้วยก็ได้นะคะ ลักษณะพลังงานคือ compassion ความรู้สึก แล้วก็ inspiration แรงบันดาลใจ การสื่อสาร การปรับ ในสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วมันก็มีแง่มุมของ รูปแบบของการแบบส่งข้อความหรือแนวทางต่างๆที่ มนคิดว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันก็รวดเร็วนะ <laughs> บางอย่างมันค่อนข้าง take action มาอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะเรื่องการสื่อสารเนี่ย มนว่าสื่อสารกันค่อนข้างมากนะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่พูดกันตรงไปตรงมาแล้วก็ชัดเจนเนาะ ค่อนข้างสื่อสารกันเยอะ ไม่ใช่แบบรอดูการกระทำอย่างเดียวอะ ไม่ใช่ <laughs> นะคะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้เนาะ เราขอดูหน่อยนะคะว่าแนวโน้มทิศทางนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขารู้สึกคิดประทับใจอะไรในตัวของชาวธาตุน้ำนะ คนที่จะเข้ามาเป็นแฟนคุณเนี่ยนะ มีพลังงานเด็กถือดาบนะคะ Justice The Devil นะคะ 6 ดาบ แล้วก็ 4 เหรียญเนาะ อันนี้พลังงานที่ขึ้นมามนคิดว่าเป็นไปใน เวแล้วก็รูปแบบของการที่จะได้ move on ได้เดินหน้าได้ไปต่อนะคะ มีพลังงาน Justice ขึ้นมาในรูปแบบที่เรารู้สึกว่า โอเค เขาน่าจะชอบในความแฟร์ แล้วก็คุณน่าจะเป็นคนที่แบบไม่เอาเปรียบใครอะ ค่อนข้างมีเหตุมีผลนะคะ ดูมีเสน่ห์ ดูมีแรงดึงดูดบางอย่างด้วยนะสำหรับตัวคุณนะคะ มันมีทิศทางที่รู้สึกว่า เออ คนคนนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์ ดูน่าค้นหา คุณว่าเขาน่าจะให้ความสนใจนะคะ กับตัวคุณ คุณดูแบบน่าค้นหา แล้วก็เหมือนคุณเป็นคน move on เดินต่อไปข้างหน้าได้ดีอะ ไม่ได้แบบจมปลักอยู่กับปัญหาอะไรเดิมๆนะคะ ลักษณะพลังงานที่เป็นสี่เหรียญขึ้นมาเนี่ยนะ มันเป็นพลังงานของการเก็บความรู้สึกนะคะ เก็บความคิดพลังงานความรู้สึกรูปแบบความสัมพันธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ แล้วก็จังหวะโมเมนต์ของการส่องการประเมินดูทิศทางแนวทางของการเคลื่อนไหวนะคะที่เกิดขึ้นมาในช่วงเวลาในสเต็ปตรงนี้เนาะ แนวทางจะเป็นไปอย่างไรบ้าง มันว่ามันมีความแฟร์ มันมีในเรื่องของการที่เราจะต้องทำอะไรบางอย่างให้เหตุและผลนะคะ ในการคิดในการตัดสินใจ แล้วก็มันมีเรื่องของแรงดึงดูดบางอย่างเกิดขึ้น ให้ความแฟร์ให้ความยุติธรรมกับตัวเองเนาะ ประมาณนี้นะคะ ในพลังงานที่ขึ้นมานะ มันว่ามันมีการส่องประเมินทิศทางแนวทางที่เกิดขึ้นน่ะ ให้พลังงานพลังใจไปในเวนี้รูปแบบนี้เนาะ แล้วก็ลักษณะมันเหมือนกับตัวตนของคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความรอบคอบนะคะ มันว่าเขาก็น่าจะประทับใจตัวตนของคุณในสเต็ปในพลังงานตรงนี้ด้วยเนาะ มีความรอบคอบในการคิดในการตัดสินใจกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเนาะ และทิศทางเป็นไปยังไงอีก มนว่ามันเป็นทิศทางของความแฟร์ เป็นทิศทางของการที่จะค่อยๆคิดอย่างมีเหตุและผล ประมาณนี้ ก็มนคิดว่าเขาดูว่าคุณเป็นคนมีเหตุผลจริงๆ คุณเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใคร คุณเป็นคนที่มีความรอบคอบในการฉลาดในการใช้ชีวิต ประมาณนี้เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูนิดนึงว่าพลังงานนะคะ จะเป็นยังไงอีก พลังงานเพิ่มเติมนะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ 2 เหรียญ Queen of Cups นะคะ 8 ไม้เท้า แล้วก็มี Page of Wands นะคะ มันว่าก็เนี่ยแหละ เดี๋ยวก็คงมีการสื่อสารกันเนาะ แล้วก็เน้นในเรื่องของการแสดงออก การ support ใจ support ความรู้สึก นะคะ ซึ่งกันและกัน ให้พลังงานที่ดีในการ เดินหน้าหรือการแบบประคับประคองกันในความสัมพันธ์นะคะ ให้มันมีแนวทางที่ดีเกิดขึ้นน่ะ กับความสัมพันธ์ตรงนี้เนาะ มันมองว่าก็ได้มีโอกาสในการเริ่มต้นที่ดีต่อใจนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีต่อใจ ให้พลังงานความรู้สึกที่มันแบบ เออ ก็ดีนะ happy นะ ประมาณนี้เลยนะคะ มันจะมีเรื่องของความแฟร์ ความยุติธรรมบางอย่าง ที่เรารู้สึกว่า เออ มันก็ปรับ balance กันไปนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ก็เหมือนว่าค่อนข้างมีความลงตัวในระดับหนึ่ง มีการปรับจูน ปรับ balance จัดสรรเวลา จัด priority นะคะ ในชีวิตการจัดลำดับความสำคัญแบบ เหมือนคุณกับเขาก็จะมาเรียงลำดับความสำคัญกันว่า อะไรสำคัญก่อน สำคัญหลัง แล้วก็ต้องมาจัดให้ความสำคัญกัน ในทิศทางที่มันพอดีต่อใจเนาะ ไม่ได้รู้สึกว่า เครียดกดดันมากจนเกินไปนะคะ ในความสัมพันธ์น่ะมนว่าเดี๋ยวมันจะมีการแสดงออกทางความรักทางความรู้สึกกันที่มากขึ้น การ support ใจนะคะมนว่า มันเป็นอะไรที่ดีนะ มันดูเป็นรูปแบบความสัมพันธ์ที่ มีแต่พลังงานบวก หรือมีการเริ่มต้นที่เรารู้สึกว่า โอเคมัน flow ไปได้แบบสบายๆเลย มันเป็นความสบายใจ มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่เครียดไม่กดดันอะไรในชีวิตอะ เออ ประมาณนี้อะ รูปแบบทิศทางแนวทางที่จะเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าการแบบ ก่อเกิดทิศทางแนวทางในความสัมพันธ์เนาะ ใน step ต่อจากนี้นะคะ ขอดูนิดนึงได้ไหมว่าพลังงานมันจะเป็นอย่างไร มันขอดูนิดนึงว่าพลังงานใน step ในช่วงเวลาต่อจากนี้อ่ะ มันจะไปใน way ไหนนะคะ มาดูซิ จะมีลัคนาราศีอะไรเนาะ ชาวเมษนะคะ สิงห์ ตุล เมถุนนะคะ มันขอดูคำแนะนำจากไพ่หน่อยสิ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง 4ถ้วยนะคะ 7ถ้วยนะ มี 4ดาบนะคะ 6ถ้วย แล้วก็มี 3เหรียญ มนว่ามันก็เหมือนกับคุณก็ต้องมีช่วงเวลาให้ตัวเองได้ healing หัวจิตหัวใจจริงๆนะ ให้พลังงานความรู้สึกที่มันแบบ หาแนวทางในการที่จะตอบโจทย์ตัวตนของเราจริงๆนะคะ พลังงานในแง่มุมของ การที่จะสื่อสารแบ่งปัน แล้วก็หันหน้าเข้ามาพูดคุยกันได้ ถ้าประเด็นอะไรที่คุณรู้สึกว่า มันจะต้องมีการแบบ ปรับมุมมอง ปรับทัศนคติกันนะ ประมาณนี้นะคะ ในทิศทางที่มันจะ เกิดขึ้นนะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า พลังงานเนาะ แต่ถ้าถามพลังงานตอนนี้มนคิดว่าบางทีบางอย่างเราต้องแบบเพิกเฉยบ้าง ไพ่ขึ้นพลังงาน4ถ้วยมา ไม่ต้องไปโฟกัสทุกอย่าง โฟกัสทุกอย่างหัวระเบิดนะคะ โฟกัสทุกอย่างไม่ได้ ให้พลังงาน ให้พลังใจในรูปแบบที่มันแบบ โอเคจ้า จะต้องไปในเวที่มันแบบ รู้สึกได้ว่า มันมีการแบบ ให้พลังงานความรู้สึกที่มันเพิกเฉย มันละเลยกับบางอย่างที่มันไม่สำคัญกับชีวิตไปบ้าง เนาะ แล้วก็ไปโฟกัสเฉพาะจุดที่มันแบบ สำคัญต่อใจเรา สำคัญต่อ ชีวิตเราเนาะ ประมาณนี้ มนว่าคุณมีโอกาสมีทางเลือกในชีวิตมากมายอยู่แล้ว ให้ลองแบบค่อยๆพิจารณานะคะ ตัดสินใจดูค่อยๆ ดูว่าอะไรที่มันแบบ จะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในชีวิตจริงของเราได้นะคะ ในระยะยาวนะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ